สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ <coughs> วันนี้ก็มาพบกับคุณครูไพรวันนะครับในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับแล้วก็วิชาประวัติศาสตร์ วันนี้สังคมก็จะเรียน เรื่องคุณค่าของวัฒนธรรมไทยนะครับในใบงานที่7นะครับไปเรียนรู้กันเลยครับผม มาดูวัฒนธรรมนะครับคือ แบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนในสังคม ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมานะครับเป็นระยะเวลานาน เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงามของมนุษย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษา การแต่งกายประเพณีนะครับพิธีกรรมต่างๆนะครับ เช่นการแต่งกายในสมัยอดีตนะครับเนี่ยดูการแต่งกายสมัยอดีตตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา นะครับ มาเรื่อยๆ เป็นกรุงรัตนโกสินทร์ แล้วก็จนถึงปัจจุบันนะครับมีวัฒนาการในการแต่งกายหรือวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา แล้วก็มีการนำวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาใช้นะครับ ต่อมา วัฒนธรรมที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิต วัฒนธรรมทางวัตถุคือ สิ่งของเครื่องใช้ ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นเครื่องอุปโภคและบริโภคนะครับเช่น เครื่องแต่งกาย บ้านทรงไทย เครื่องจักสาน แกะสลักผ้าทอเครื่องปั้นดินเผาดูนะครับ ในสมัยอดีตนะครับ บ้านทรงไทยก็จะเป็นบ้านที่ใช้ไม้นะครับมาดูปัจจุบันก็จะเป็น บ้านปูนนะครับที่ เหมือนกับเป็นบ้านทรง ยุโรปนะครับ มาดูหม้อสมัยแต่ก่อนจะเป็นหม้อดินนะครับหุงข้าวเตาถ่านหม้อดินนะครับมาดูปัจจุบันนะครับ ก็จะมีอิทธิพลที่มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นมานำหม้อหุงข้าวไฟฟ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็มีอิทธิพลในการดำเนินชีวิตนะครับ ต่อมาวัฒนธรรมทางศิลปะคือ ผลงานด้านศิลปะได้แก่ จิตรกรรมประติมากรรมนะครับสถาปัตยกรรม นาฏศิลป์ดนตรีเช่น ภาพกิจกรรมฝาผนังในอุโบสถนะครับพระพุทธรูป เจดีย์วิหารการแสดงลิเก และก็การละเล่นพื้นบ้านเพลงไทยนะครับ รูปแรกก็จะเป็นรูปจิตรกรรมฝาผนังนะครับที่อาจจะวาดในกำแพงโรงเรียนนะครับสองก็คือวาดในอุโบสถนะครับภาพสุดท้ายก็คือเป็น วัดร่องขุนนะครับเป็นจิตรกรรมประติมากรรมวัดร่องขุนนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงราย มาดู วัฒนธรรมทางจิตใจ คติธรรมนั่นแหละครับคือ วัฒนธรรมที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิต ซึ่งได้มาจากหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับเช่น ความมีเมตตากรุณา ความกตัญญู ความซื่อสัตย์ สุจริตความขยันหมั่นเพียร วัฒนธรรมด้านคติธรรม ส่งผลการดำเนินชีวิตของคนในสังคมไทยนะครับ คือ ช่วยสร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นในจิตใจนะครับนำไปสู่การปฏิบัติตนที่ดีงามนะครับ มาดูวัฒนธรรมทางนิติธรรมคืออะไรครับ <coughs> ก็คือ ระเบียบแบบแผนข้อปฏิบัติหรือกฎหมาย ที่นำมาใช้ในสังคม เพื่อให้เกิดความสงบสุขเช่น กฎระเบียบของสังคม การตากฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับและกติกาต่างๆให้ทันสมัยนะครับและเป็นธรรมตลอดจนเป็นที่ยอมรับของสังคมและสมาชิก โดยมีการยินยอมพร้อมใจ และถือปฏิบัติร่วมกัน อย่างเสมอภาคและเป็นธรรมนะครับ มาดู วัฒนธรรมทางสหธรรมคือ วัฒนธรรมที่เกี่ยวกับมารยาททางสังคม นะครับ ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรม เช่น การเคารพผู้ใหญ่ที่อาวุโสกว่า การแต่งกาย เช่นการแต่งกายไปงานศพถ้าเป็นพุทธศาสนาก็จะแต่งกายด้วย ชุดสีดำนะครับถ้าใครแต่งกายนอกเหนือจากสีดำ ถ้าเป็นสีแดงสีอะไรก็จะมีสายตามองมานะครับก็เรียกว่าเป็น สหธรรมหรือวัฒนธรรมประเพณีที่ ได้สืบกันมานะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยเช่นมารยาทไทย เช่นการทักทายนะครับ ทักทายก็คือด้วยการไหว้นะครับ สังคมไทยของเราคือการไหว้ถ้าเป็นอิสลามก็จะจับมือนะครับแล้วก็ ทักทายด้วยอิสลามอะลัยกุมนะครับการยืนตรงเมื่อได้ยินเสียงเพลง ชาตินะครับเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นต้นนะครับ ต่อมา วัฒนธรรมทางภาษาและวรรณคดี ครับ ภาษานี่เป็นส่วนสำคัญนะครับของวรรณธรรมของวัฒนธรรม เป็นเครื่องมือในการสื่อสารให้คนในชาติเข้าใจนะครับ ใช้ภาษาที่สุภาพและเหมาะสมกับกาลเทศะนะครับเช่น คำราชาศัพท์ <coughs> คำสุภาษิต คติพจน์ ภาษาในวรรณคดีเป็นที่สะท้อนให้ทราบถึงสภาพความเป็นอยู่ ความคิดปรัชญาค่านิยมนะครับสภาพสังคมเศรษฐกิจการเมืองเหตุการณ์ความสนใจเป็นต้นนะครับประเทศไทยเราก็มีภาษาเป็นของตัวเองนะครับเป็นภาษาวัฒนธรรมของเราคือภาษาไทยนะครับ ครับมาดูประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์ ก็คือ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ผู้สถาปนาอาณาจักรกรุงธนบุรีนะครับ ปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2310 นะครับ ถึงพ.ศ. 2325 นะครับ ตั้งแต่ที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2นะครับ รวมเวลา 15 ปี นะครับ พระราชประวัตินะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ มีพระนามเดิมว่าสินนะครับ เป็นคนไทยเชื้อสายจีน เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ก่อตั้งอาณาจักรธนบุรี และเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวของราชอาณาจักรธนบุรี นะครับ สำหรับถิ่นกำเนิดของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้นนะครับ น่าจะเกิดในแถบภาคกลางนะครับ มากกว่าเมืองตราด นะครับ ซึ่งมัก ว่ากันว่าอยู่ในกรุงศรีอยุธยานะครับ และมีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายนะครับ เดิมพระองค์เป็นนายทหารมหาดเล็ก ในรัชกาลสมเด็จ พระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์นะครับ และต่อมาได้รับความดีความชอบเป็นตำแหน่งพระยาตากนะครับ พ.ศ. 2310 นะครับ เกิดการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2นะครับ พระองค์ได้รวบรวมไพร่พล หนีข้าศึก พม่าจากกรุงศรีอยุธยาไปตั้งมั่นที่ จันทบุรีนะครับ ซึ่งได้รวบรวมไพร่พลไปตั้งแต่ระยองชลบุรีจนไปถึงจันทบุรี และเข้าตีเมืองจันทบุรีนะครับ และกลับมา เป็นผู้นำขับไล่ทหารพม่าที่ยึดครองกรุงศรีอยุธยานะครับ ในเวลานั้น และได้ปราบดาภิเษกเป็น พระเจ้ากรุงธนบุรีหรือกรุงศรีอยุธยานะครับ อีก7 เดือนถัดมา โดยพระองค์ได้ย้ายเมืองหลวง จากกรุงศรีอยุธยาไปที่กรุงธนบุรีนะครับ สาเหตุที่ทรงย้ายก็เพราะว่า กรุงศรีอยุธยานั้นเกิดการเสียหายนะครับ เกิดความเสียหายจากการทำศึกในครั้งนี้นะครับ เกินที่จะบูรณะซ่อมแซมได้นะครับ พระองค์ก็เลยย้ายเมืองหลวงจากกรุงศรีอยุธยาไป อยู่ที่กรุงธนบุรีนะครับ มาดูพระราชกรณียกิจที่สำคัญนะครับ ทรงก่อกู้เอกราชจากการเสียกรุงศรีอยุธยาแก่พม่าครั้งที่2นะครับ ทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีนะครับ ทรงทำนุบำรุงศาสนา พอพระองค์ได้ย้าย กรุงมาอยู่ที่กรุงธนบุรีก็เพราะหนึ่งนะครับ กรุงธนบุรีมีแม่น้ำเจ้าพระยาล้อมรอบนะครับ มีแม่น้ำล้อมรอบ ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ชาติในการ ของสมัยก่อนเลยนะครับ เพราะว่าการตั้งราชธานีของสมัยก่อนเนี่ยจะยึดแม่น้ำเป็นหลักนะครับ เพราะหนึ่ง สามารถติดต่อค้าขายกับต่างชาติได้สอง สามารถเป็นที่ตั้ง ไม่ให้ข้าศึกเข้ามา บุกประชิดเมืองได้ง่าย นะครับ ก็เลยเป็นยุทธศาสตร์ในการย้ายเมืองไปอยู่ที่กรุงธนบุรีนะครับ ต่อมาทรงฟื้นฟูศิลปะ วัฒนธรรมนะครับ สี่ทรงส่งเสริมการค้าขายกับต่างประเทศนะครับที่ครูบอกไว้แล้วว่าการเลือกตั้งกรุงก็คือเลือกใกล้แม่น้ำนะครับการค้าขายกับต่างประเทศในสมัยก่อนก็คือจะเป็นทางเรือนะครับพอลงเรือปุ๊บก็ถึงพระนครเลยนะครับ ต่อมา มาดูประวัติของพระยาพิชัยดาบหักนะครับ พระพิชัยดาบหักนี้ถือได้ว่าเป็นทหารองครักษ์ที่สำคัญของพระเจ้าตากสินเลยนะครับมาดู พระยาพิชัยดาบหักเป็นขุนนางในสมัยอยุธยาตอนต้นไว้ตอนปลายผู้ผิดนะครับ พระยาพิชัยดาบหักเป็นขุนนางในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับและธนบุรี ปรากฏชื่อในพระราชวงศาวดาร เนื่องจากเป็นทหารเอกคู่พระทัยของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากนะครับ และเป็นผู้ที่มีส่วนกอบกู้เอกราชของชาตินะครับ ไทยหลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะครับมีชื่อเสียงอย่างยิ่งจากความกตัญญูกตเวทีและความกล้าหาญนะครับ เดิมท่านชื่อจ้อยนะครับเกิดที่บ้านห้วยคา อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยานะครับ ศึกษาอยู่กับท่านพระครูวัดมหาธาตุหรือวัดใหญ่เมืองพิชัยนะครับภายหลังจ้อยได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น ทองดี หรือทองดีฟันขาวนะครับมีความสามารถและชื่อเสียงอย่างยิ่ง ทั้งทางเชิงมวยและเชิงดาบ จนได้เข้ารับราชการกับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินนะครับ ตั้งแต่ครั้งดำรงตำแหน่งเป็นพระยาตากต่อมา นายทองดีได้รับแต่งตั้งเป็นองครักษ์มีบรรดาศักดิ์เป็น หลวงพิชัยอาสา เมื่อรับราชการก็มีความดีความชอบนะครับจึงได้รับแต่งตั้งเป็น เจ้าหมื่นไวยวรนาถ พระยาศรีหราชเดโช และพระพิชัย ผู้สำเร็จราชการครองเมืองพิชัยนะครับ ซึ่งรับพระราชทานเครื่องยศเสมอเจ้าพระยาสุรศรีตามลำดับ นะครับ ภายหลัง ข้าศึกยกทัพมาตีเมืองพิชัยสองครั้ง นะครับในการรบครั้งที่สอง พระยาพิชัยถือดาบ สองมือนะครับต่อสู้จนดาบหักไปข้างหนึ่งนะครับ และรักษาเมืองไว้ได้ ดังนั้นจึงได้รับสมญานามว่าพระยาพิชัยดาบหักครับ พระยาพิชัยได้ถวายชีวิต โดย การตายตามพระเจ้าตากสินนะครับ เพราะมีความจงรักภักดีและซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าตากสิน นะครับ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยได้ ทรงสิ้นพระชนม์ จากการปราบดาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ มีการ พระราชทานนามสกุลให้ตระกูลพระยาพิชัยดาบหักว่า วิชัย ขัดคะนะครับ หมายถึง ดาบวิเศษ พระยาพิชัยดาบหักเป็นตัวอย่างที่ดีคือ เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์นะครับจงรักภักดี กล้าหาญ รักชาติบ้านเมืองนะครับ ในสัปดาห์นี้ครูก็ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเราก็จะมาเจอกันในใบงานที่ 8 นะครับในวัน ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผม